วันนี้เราจะมาแกะ ขนมของสควิดเกมกันนะคะมันภาษาไทยเรียกผสมขนมน้ำตาลค่ะของ
ใช่ น่ากินอ่ะ อยากแกะมาก
เรียกว่าขนมน้ำตาลฮันนี่โคมหรือว่าดากอนน่านะคะ
นี่เดี๋ยวมานะครับ
ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่า อันนี้เราเพิ่งทำไปเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวเรามาชิมอันนี้กันก่อน โอเค ตอนนี้ก็แกะเสร็จแล้วนะคะ คือพลาดไปนิดนึงตรงนี้ แต่ว่าก็ถือว่าแบบ สวยอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามากินกัน แข็งมากเลยทุกคน มาชิมกัน มันก็จะหวานหวานขมๆคาราเมลนะคะ
นั่นคือรสชาติคาราเมล
อร่อยมาก เราจะมาสอนทำถ้าคลิปนี้ถึง5ไลค์ไปแล้ว บ๊ายบาย
100อุ้ย100